ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วเนาะนะครับหลังอ่านะครับที่ผมตะเวนหางานเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับวันแรกแล้วก็วันแรกนะฮะกลับบ้านไปนะครับเพื่อที่จะไปเอาเอกสารวันที่สองเมื่อวานนี้ใช่ไหมแล้วก็มาอ่าเอกสารอ่ะมันไม่รู้หายไปไหนก็เอาตัวจริงมาถ่ายนะครับเมื่อวานนี้อ่าวันนี้วันที่สามเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็เตรียมตัวนะครับเพื่อเพื่อที่จะไปสมัครงานเนาะนะครับ เอฟ ซี ไปเขียนใบสมัครงานเนาะนะครับเพราะว่าเขานัดนะครับทางบริษัทเขานัดสิบโมงสิบถึงสิบหกนาฬิกาเนาะนะครับผมอ่านะครับตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็นเนาะนะครับก็เตรียมตัวเนาะนะครับผมก็ชาร์จแบตชาร์จอะไรด้วยนะฮะไว้เนาะแล้วก็จะไปถ่ายรูปนะครับหนึ่งนิ้วนะฮะเพราะรูปผมมันมันสองนิ้วใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยนะฮะใหญ่มากแล้วก็มันใช้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องถ่ายรูปใหม่เสียเงินเสียค่าสมัครเออโอ้เสียค่าเอกไม่ใช่เสียค่าสมัครเนาะสมัครฟรีนั่นแหละแต่เสียค่าถ่ายเอกสารพวกอะไรต่างๆแบบนี้นะฮะเสียเยอะอยู่นะนะครับเมื่อวานนี้ก็รถยางรั่วเนาะนะครับก็ไปเสียไปแล้วร้อยยี่นะครับผมโอเคนะครับยังไงก็สู้ต่อไปนะครับถ้าเผื่อว่าอ่าแบบอ่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่างานนะทำไมถึงออกอะไรแบบเนี้ยมันอ่าเหมือนบีบแล้วก็ผลสุดท้ายก็ดีดออกถูกดีดออกเนาะนะครับโดยปริยายเลยนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับแต่ยังไงก็ผมก็สู้ต่อไปเนาะนะครับผมเพื่อครอบครัวของผมเพื่อเนาะนะอนาคตนะครับ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปอาบน้ำนะฮะก็จะไปเตรียมตัวถ่ายรูปแล้วก็เข้าไปในบริษัทนะครับ เอฟ ซี เพื่อจะไปเขียนใบสมัครนะครับผมวางไว้นะครับรอก็รอเขาติดต่อมาไม่เกินสามวันเนาะนะครับ เอฟ ซี Let's go ไอเนี่ยน้ำก็ไม่มานะ เอฟ ซี โอ้ยติดตลอดติดขัดตายตายเราไปดูน้ำก่อนเพื่อจะมาผมก็มาดูน้ำนะครับผมน้ำบ่อไม่มีน้ำอาบนะก็จะไปทำงานไปหาสมัครงานไม่ได้นะเนี่ยนะครับผมก็เซ็งเลย ชิบ ชิบเปิดแล้วนะเนี่ยชิบ น้ำก็ไม่มานะครับเดี๋ยวรอน้ำก่อนเพราะว่าเวลามันเนาะ เวลา เขาให้สมัครงานนะฮะเวลา เอ่อสิบโมงสิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเนาะนะครับผมก็ จะไปดูสักสามสี่ที่นะครับไว้เนาะนะครับผม โอเค เราจะมาดูไอ้ นี่นะฮะรับสมัครงาน สองตำแหน่งเด็กเสิร์ฟด่วนเนาะนะครับ มีไหม บิ๊กซีมินิสนออุดรถ้าเกิดไล่ตาขอดูเข้าไป เพศชายสิบแปดอายุสิบแปดถึงสามสิบห้าอ๋อเลยละเลยไปนะสามสิบหกละ อันนี้นี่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  เราสมัครงานตำแหน่งช่างซ่อมบำรุงไม่ถนัด อ่า ไปได้ละ รับสมัครงานแพ็คสบู่ อืมมีอะไรนะบริษัทอยู่ที่ไหนอ่ะ ระหว่างรอน้ำเนาะ น้ำเมื่อไรจะมาเนี่ยไทยวัสดุสาขาอุดรเนาะยักษ์สันตพล แต่บริการขายของผมมันก็จะไม่ดีอ่ะ อันนี้ทำแบบเอามาจะทำเขาเรียกว่ามาทำที่บ้านก็ได้เนาะนะครับ แต่มันก็อยู่ไกลๆนะ ไปครับนะฮะเราก็จะเตรียมเอกสารก่อนนะพี่น้อง ลุย เราจะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน โอ้ปริญญาตรีนะสมัคร แต่รอยมือเนี่ยนะฮะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าลองดู รูปเนี่ยมันใหญ่เกินนะฮะ เอฟ ซี ดูดิ นะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เองโอ้ย ไปนะครับผม เอาแล้วนะไปสมัครงานแล้วก็ไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็ไปสมัครงานกันครับผมมาแล้วนะครับ ก็มาถ่ายรูปเนาะนะครับเพื่อที่จะ ไปสมัครงานนะครับผม นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับในเวลาของข่าวใหญ่นะครับพบกับเราสองคนเช่นเคย ผมต้นกล้าชัยอนันต์ปัจชูนะครับ ชั้น เจ็ด เอ ที วี ค่ะ วันนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเยอะมากครับ มีคนถามว่ามีใครเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้โพสต์บอกว่าไม่มีใครเนี่ยเป็นอะไรนะครับหรือได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดสาเหตุที่ต้องออกมาจากจุดเกิดเหตุจุดนี้ก่อน เพราะว่ามันมีผู้โดยสารอยู่และผู้โดยสารก็กำลังรีบ
ก็มาถึงแล้วเนาะนะฮะ เอฟ ซี สถานที่แรกนะครับที่จะเขียนใบสมัครนะครับคือสยามชัยนะครับนี่เลยนะฮะมันก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ โอเคเราก็จะไปยื่นใบสมัครกันเนาะนะครับแต่ว่า ก็จริงๆเนาะมัน ก็ จี พี เอส เนาะมันก็จะมาช้านะครับวนไปวนมาโอ้โหเสียเวลามากเลยนะฮะแล้วก็ นี่นะครับผมโอเคเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะ เสร็จเขาเรียกว่าอะไรเขียนใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะฮะ เอฟ ซี ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ทำที่นี่ไหมนะครับอ่ะรอให้เขาโทรเรียกเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับลุ้นด้วยกันนะนะครับผม ก็ไม่อยากจะว่างงานตกงานนะฮะ เอฟ ซี โอเคเราไปหาอะไรกินก่อนนะครับผมหาอะไรทานก่อนเพราะว่า ผมยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยเนาะออกมาก็ ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะมาหางานเลยฮะ เอฟ ซี Let's go กินข้าวกันครับเนาะนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะฮะ มาเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ เอฟ ซี ฝากกดติดตามนะกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ Channel ด้วยเนาะนะฮะ ต้องรอผลอีก สามวันนะฮะ เอฟ ซี สามวัน สามถึงสี่วันแล้วก็ เดี๋ยวจะบอกฝ่ายบุคคลเนาะอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะก็จะพยายามหางานอีกต่อไปนะครับ บ๊ายบาย